สวัสดีค่ะ พบกับคุณครูนางเช่นเคยนะคะ กับการทดลองวิทยาศาสตร์นั่นเองนะคะ วันนี้คุณครูนางมีการทดลองใหม่ มาให้ผู้ปกครองและก็นักเรียนของเราได้ทำตามนะคะ การทดลองวันนี้ก็คือการทดลองเกิดอะไรขึ้นกับนมนั่นเองนะคะ เราไปดูกันเลยค่ะว่าวัสดุอุปกรณ์และก็วิธีการทดลองเป็นยังไงค่ะ
อุปกรณ์ในการทดลองในวันนี้จะประกอบไปด้วย 3 อย่างนะคะ ก็คือ 1. นมนั่นเองค่ะ โดยเราจะใช้นมทั้งหมด 1 กล่องนะคะ 2 ก็คือแก้วน้ำนั่นเองค่ะ แก้วน้ำที่เราใช้เราจะใช้เป็นแก้วน้ำใสนะคะ เราถึงจะได้มองเห็นการเปลี่ยนแปลงของนมเราได้ และ 3 ก็คือมะนาวนั่นเองค่ะ เมื่อเตรียมอุปกรณ์พร้อมแล้ว เราไปเริ่มการทดลองกันเลยค่ะ
สำหรับวิธีการทดลองนะคะ เมื่อเด็กๆเตรียมอุปกรณ์เรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เด็กๆนำนมนะคะ เจาะนม แล้วก็บีบนมใส่แก้วนะคะ
ขณะที่เทนมออกมาจากกล่องนะคะ ให้ผู้ปกครองนะคะตั้งคำถามกับเด็กๆนะคะว่า นมที่เทออกมานะคะ มีลักษณะยังไง คำถามเช่น นมมีสีอะไร มีกลิ่นหรือไม่ เทออกมามีอะไรอยู่ในนมหรือเปล่า นมมีตะกอนข้างในหรือเปล่านะคะ การเทนมจะเทอยู่ที่ประมาณครึ่งแก้วนะคะ บีบลงไปให้ได้ถึงครึ่งแก้วเลยนะคะ เราจะได้เห็นการเปลี่ยนแปลงของนมได้ชัดเจนนั่นเองค่ะ
จากนั้นนะคะ ให้นำมะนาวของเรานะคะ ไปฝานเป็นซีกแบบนี้นะคะ นำมะนาวที่ได้บีบลงไปในแก้วเลยค่ะ บีบอีกเลยนะคะ
ขณะที่บีบน้ำมะนาวนะคะ ผู้ปกครองก็สามารถตั้งคำถามให้เด็กๆสังเกตถึงการเปลี่ยนแปลงได้นะคะ เมื่อบีบมะนาวเสร็จแล้วให้คนน้ำมะนาวและก็นมให้เข้ากันนะคะ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะ การทดลองวิทยาศาสตร์ของเราวันนี้ทำได้ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ก่อนที่ผู้ปกครองและก็เด็กๆนะคะ จะทราบผลการทดลองว่าเกิดอะไรขึ้นกับนมเรากันแน่ เรามาเรียนรู้คำศัพท์กันก่อนนะคะ ในการทดลองนี้คำศัพท์ที่หนึ่งนะคะ เป็นคำว่ามะนาวค่ะ จะออกเสียงคำว่า
Lemon.
อีกครั้งนะคะ
Lemon.
คำที่สองนะคะก็คือคำว่านมค่ะคำว่านมภาษาอังกฤษออกเสียงว่า
Milk.
อีกรอบค่ะ
Milk.
และคำที่สามนะคะก็คือคำว่าแก้วค่ะคำว่าแก้วภาษาอังกฤษออกเสียงว่า
Glass.
อีกรอบค่ะ
Glass.
เก่งมากค่ะ เมื่อเด็กๆออกเสียงคำศัพท์ครบเรียบร้อยแล้ว เราไปดูกันเลยค่ะว่า เกิดอะไรขึ้นกับนมเราที่เราบีบน้ำมะนาวใส่ลงไปในนม ไปดูกันเลยค่ะ
สรุปผลการทดลองในการทดลองในวันนี้นะคะ การที่เราบีบน้ำมะนาวลงไปในนมนะคะ จะทำให้นมของเราเกิดเป็น ลักษณะเปลี่ยนไปยังไงคะ ถูกต้องค่ะ ลักษณะของนมเราจะเปลี่ยนเป็นตะกอนนั่นเองนะคะ ที่เป็นอย่างนี้นะคะ เป็นเพราะว่า นมของเรานะคะจะประกอบไปด้วยโปรตีน และมะนาวก็คือกรดนั่นเองนะคะ เมื่อเราบีบกรดลงไปใส่ในนมนะคะ กรดจะไปทำปฏิกิริยากับโปรตีนในนมทำให้จับตัวเป็นลิ่มนั่นเองค่ะทำให้นมของเราเปลี่ยนแปลงไป
เป็นยังไงกันบ้างคะ การทดลองในวันนี้สนุกกันหรือเปล่าคะคุณครูนางหวังเป็นอย่างยิ่งเลยนะคะ ว่าการทดลองวิทยาศาสตร์ในวันนี้ จะทำให้ผู้ปกครองและก็เด็กๆนะคะ ได้มีการทำกิจกรรมร่วมกัน เกิดปฏิสัมพันธ์ที่ดีภายในครอบครัวนั่นเองค่ะสำหรับการทดลองในวันนี้คุณครูนางต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่ในการทดลองครั้งถัดไปนะคะ สวัสดีค่ะ